เร่งด่วน ประเทศฟิลิปปินส์กำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อพายุไต้ฝุ่นคัลมาเอกีพัดเข้าถล่มอย่างรุนแรง น้ำทะเลซัดเข้าท่วมเมืองหลายแห่งจนกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ บ้านเรือนหลายพันหลังจมหายไปใต้น้ำ ผู้คนจำนวนมากต้องหนีตายขึ้นที่สูง เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังระงมไปทั่วทุกมุมของประเทศ สถานการณ์เลวร้ายเกินกว่าจะคาดคิด ฟิลิปปินส์ในตอนนี้กลายเป็นประเทศที่แทบจะจมหายไปในทะเล ถนนทุกสายเต็มไปด้วยน้ำที่ไหลเชี่ยว ผู้คนพยายามว่ายน้ำหนีออกจากบ้านพร้อมเด็กเล็กและสิ่งของที่สามารถถือได้เพียงไม่กี่ชิ้น รถยนต์ลอยอยู่บนผิวน้ำเหมือนของเล่น เมืองใหญ่ๆอย่างมะนิลาและเซบูได้รับผลกระทบหนักเป็นพิเศษ ฝนที่ตกไม่หยุดมาหลายวันทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ จนระบบระบายน้ำทั้งหมดล่มสลายพายุคัลมาเอกีไม่เพียงแต่นำฝนมาเท่านั้น แต่มาพร้อมกับลมแรงที่สามารถพัดหลังคาบ้านและเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดไปทั่ว ผู้คนที่ติดอยู่ในบ้านต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อรอให้หน่วยกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ ในบางพื้นที่สัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตขาดหายไปทั้งหมด ทำให้การติดต่อขอความช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก หลายครอบครัวไม่สามารถติดต่อกันได้ เด็กๆต้องหลบอยู่ในอาคารเรียนที่กลายเป็นศูนย์อพยพชั่วคราว โรงเรียนและโบสถ์เปิดรับผู้ประสบภัยจนแน่นขนาด ทุกคนต่างอยู่ในความหวาดกลัวและความสิ้นหวังที่มองไม่เห็นจุดจบ หลายคนต้องงดอาหารและน้ำสะอาดเป็นเวลาหลายวัน เพราะเส้นทางขนส่งทั้งหมดถูกตัดขาดโดยน้ำท่วม ภาพจากโดรนที่บินสำรวจแสดงให้เห็นเมืองทั้งเมืองถูกน้ำกลืนจนมองไม่เห็นถนน อาคารที่เคยสูงใหญ่เหลือเพียงหลังคาโผล่ขึ้นมาเพียงเล็กน้อย ผู้คนพยายามส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ด้วยผ้าขาวและไฟฉายยามค่ำคืนเสียงเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยดังอยู่ตลอดเวลา แต่ยังไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ประสบภัยที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน หน่วยงานกู้ภัยในประเทศทำงานอย่างเต็มกำลังแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลได้ทั้งหมด รัฐบาลฟิลิปปินส์ประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศและขอความช่วยเหลือจากนานาชาติ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและมาเลเซียเริ่มส่งทีมกู้ภัยและอาหารเข้าไปช่วยเหลือทันที เครื่องบินบรรทุกของจากประเทศไทยลงจอดที่สนามบินมะนิลาเพื่อขนส่งอาหาร ยาและเครื่องกรองน้ำให้กับผู้ประสบภัย ขณะที่อาสาสมัครชาวไทยหลายสิบคนเดินทางไปยังพื้นที่ประสบภัยโดยไม่ลังเล แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพและน้ำใจระหว่างประเทศในยามยากลำบาก แต่สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายง่ายๆพายุคัลมาเอกียังคงมีกำลังแรงและมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ทำให้หลายพื้นที่ต้องเตรียมพร้อมรับอันตรายรอบใหม่ บ้านที่พังเสียหายจากคลื่นลูกแรกยังไม่ทันซ่อม ก็ต้องเผชิญกับคลื่นลูกที่สองที่กำลังจะมาถึง ผู้คนในพื้นที่เสี่ยงถูกอพยพขึ้นไปยังภูเขา บางคนต้องใช้เรือเล็กและถังพลาสติกเป็นพาหนะชั่วคราวเพื่อข้ามน้ำท่วม เสียงร้องไห้ของเด็กและเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือดังก้องอยู่ในทุกพื้นที่ น้ำตาของชาวฟิลิปปินส์ในวันนี้คือสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดจากภัยธรรมชาติที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ แต่ในความมืดนั้นยังมีแสงแห่งความหวังจากน้ำใจของเพื่อนบ้านที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทุกคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังจับตามองสถานการณ์นี้ด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียว ฟิลิปปินส์อาจกำลังล้มลงในวันนี้ แต่ด้วยพลังแห่งความร่วมมือและความเห็นอกเห็นใจ ประเทศนี้จะกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง ขอให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวฟิลิปปินส์ที่กำลังต่อสู้กับภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ขอให้พวกเขาผ่านพ้นคืนที่มืดมิดนี้ไปได้อย่างปลอดภัย ขอให้โลกไม่ละสายตาจากความทุกข์ของพวกเขา เพราะทุกชีวิตมีค่าและทุกหยาดน้ำตาคือเสียงเรียกร้องให้เรายืนเคียงข้างกันในยามที่โลกต้องการความเมตตาที่สุด